บันทึกลับโฮจิมินห์เทรนตอนที่สามหน่วยลับและศัตรู จากคอลัมน์อันเจียคแมร์โดยอภิญญาตะวันออกในมติชนสุดสัปดาห์ฉบับที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับมิตรภาพอันซาบซึ้งของนักรบรับจ้าง ซี ไอ เอ ที่เกิดและสิ้นสุดภายในสองชั่วโมงนั้นในที่สุดพวกแบมบูก็ร่ำลานายฝรั่ง จี ไอ และหัวหน้าของฝ่ายไทยบนฐานลับๆที่เรียกว่า พี เอส หนึ่งหกห้า และโปรดเชื่อเถอะว่ามันยังมีฐานลับๆแบบนี้อยู่ในโลกเช่นสนามบินล่องหนในยุโรปตะวันออกซึ่งเป็นหน่วยขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ไปยังยูเครนของสัมพันธมิตรยุโรปแปซิฟิกที่เป็นทั้งสมาชิกและไม่สมาชิกนาโตแต่ตราบที่โลกนี้ยังมีสงครามทหารรับจ้างในทุกรูปแบบทฤษฎียังคงมีต่อไป อ่า ในที่สุดภารกิจเหนือโฮจิมินห์เทรนครั้งแรกของเหล่าขุนศึกรับจ้างก็สำเร็จลุล่วงเมื่อพวกเขาได้มอบใบหูของข้าศึกให้แก่หัวหน้า ซี ไอ เอ จากนั้นเจ้าพอตเตอร์เครื่องบินขนาดเล็กก็ส่งแบมบูกลับสู่ล่าเสือฐานพักรอของหน่วยเพื่อรอคำสั่งต่อไปแต่เย็นวันนั้นเองเฮลิคอปเตอร์อีกลำก็ลงจอดและพบว่าภารกิจของทีมทีกถูกข้าศึกโจมตีจนแตกพ่ายมีกำลังพลสูญหายไปหนึ่งที่เหลือบาดเจ็บและบางนายก็ไม่เหลืออาวุธติดตัวหนึ่งในทีมเล่าว่าขณะที่ฝนตกหนักและพวกตนกำลังพักอยู่ในฐานชั่วคราวบางคนบาดเจ็บที่เท้าจากการลาดตระเวนจึงนอนพักในเปลอย่างอ่อนล้าด้วยตีนเปล่าที่บวมเป่งแต่ตอนนั้นเองจู่ๆทหารเวียดมินที่ช่วงหนึ่งเรียกว่าเวียดกงก็แกะรอยตามมาโดยไม่ทันหยิบอาวุธปืนก็จู่โจมเราทันทีแต่ละคนหลบหนีกันฉุกละหุกถ้าไม่ตายก็ถูกจับในสนามรบจริงก็เป็นอย่างนี้แหละมีข่าวดีและข่าวร้ายภายในเวลาไม่กี่นาที ทำให้เรานึกถึงทหารรับจ้างของเวียดนามใต้ที่ทำงานให้ ซี ไอ เอ ก่อนหน้าที่ภารกิจล้มเหลวพวกเขาคงเผชิญกับข่าวร้ายเป็นรายวันนับว่าทีคยังโชคดีที่เอาตัวรอดได้เกือบทั้งหมดเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผู้คุมจากหน่วยเหนือนั่งเฮลิคอปเตอร์มาพบกับทีมแบมบูและทีคซึ่งเป็นนายทหารระดับเสนาธิการและหัวหน้าไทยที่ฝึกร่วม ซี ไอ เอ ด้วยข้อสรุปว่าเห็นใจในภารกิจเสี่ยงอันตรายโดยสัญญาว่าจะแก้ไขเรื่องการรับทีมออกจากพื้นที่ให้ทันเวลาและแสดงความเสียใจต่อกำลังพลที่หายไป ผู้บันทึกแบมบูสองจึงรายงานชี้แจงการทำงานของทีมบกทีมิสเตอร์ทิมว่าเดี๋ยวรับเดี๋ยวเลื่อนเอาแน่นอนไม่ได้ทำให้ทีมขาดขวัญกำลังใจ อีกการส่งทีมลงไปกลางวงล้อมข้าศึกทำให้รู้ว่าบกทีมไม่ได้ศึกษาภูมิประเทศ เพราะแม้แต่เครื่องบินยังถูกปตอปืนต่อสู้อากาศยานของข้าศึกระดมยิงจากพื้นราบดังนั้นจะอันตรายเพียงใดเมื่อส่งหน่วยลงไปในพื้นที่ข้าศึกยึดครอง คือเท่ากับส่งไปตายและจากการปะทะถึงสองครั้งนั้นแม้ว่าทีมแบมบูจะโชคดีที่ไม่พบความสูญเสียแต่วันนั้นเองเครื่องบินตรวจการของหน่วยเหนือก็ถูกยิงตกมีนักบินเสียชีวิตสองรายเป็นนายทหารไทย โฮจิมินห์เทรนจึงเป็นสมรภูมิที่โหดร้ายสำหรับใครก็ตามที่ไม่ชำนาญศึกและสภาพภูมิประเทศโดยเฉพาะนักรบท้องถิ่นที่พากันมาตายและสังเวยให้กับยุทธศาสตร์ ซี ไอ เอ แต่กระนั้นภารกิจยังคงต้องเดินหน้าเพราะไม่ใช่แต่เทือกเขาเท่านั้นที่หน่วยฝึกเหล่านี้ต้องปฏิบัติภารกิจเมื่อแบมบูได้รับคำสั่งให้ซุ่มโจมตีขบวนเรือลำเลียงข้าศึกบริเวณลำเซกองพื้นที่ของลาวระหว่างเทือกเขาและแม่น้ำในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ความจริงแล้วปฏิบัติการเซกองเริ่มมาก่อนหน้า หก วันแล้วตั้งแต่ที่ทีมหน่วยสามถูกซุ่มโจมตีขณะกำลังส่งลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จนทำให้กำลังพลแตกออกเป็นสองส่วน โดยจนบัดนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรม ส่วนทีม หนึ่ง สอง และ สี่ นั้นจะส่งสมทบพร้อมกันในวันถัดไป ยี่สิบเก้า มิถุนายน แต่ทว่าต่างภารกิจทีมแบมบูถูกส่งไปลงที่โบลเวนที่ราบสูงสุดลึกลับและป่าดงดิบที่น่าตื่นตะลึงอีกแห่งหนึ่งของลาว ซึ่งพื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตโฮจิมินห์เทรน โดยก่อนหน้านั้นทหารเวียดนามเหนือเพิ่งยึดครองได้ที่นี่พวกจรยุทธ์ต้องเดินเท้าเป็นระยะทาง แปด กิโลเมตรก่อนเข้าสู่ที่พิกัด โอ พี เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เพื่อซุ่มตรวจขบวนเรือลำเลียงของข้าศึกก่อนวิทยุไปยังบก.กลางเพื่อขอกำลังสนับสนุนทางอากาศในทุกๆต้นชั่วโมง เพื่อประเมินการโจมตีข้าศึกโดยจะมีทีมสแตนบายเรียกวอหาตลอดคืนถึงแบมบูและนกยูงหน่วย สี่สี่เจ็ด เพื่อซุ่มดูขบวนเรือลำเลียงของข้าศึกที่มักล่องแม่น้ำยามวิกาล และริมฝั่งของลำน้ำเซกองซึ่งกว้างกว่า หนึ่งร้อย เมตรมีกองทหารเวียดมินกระจายกำลังราว หนึ่งกองพัน สามสิบ มิถุนายนจากบ้านซอกทีมแบมบูต้องเดินทางตั้งแต่ตีสี่เมื่อถึงจุดที่บกทีได้สั่งให้วางตัวเพื่อซุ่มเงียบริมฝั่งน้ำเซกอง ที่นี่ยังมีทีมสมทบเป็นทหารลาวสี่นายเพื่อทำหน้าที่นำทางทำให้ทราบว่า ซี ไอ เอ ยังมีนักรบรับจ้างเป็นชาวท้องถิ่น นอกจากเวียดนามไทยลาวซึ่งเคยมาฝึกที่ค่ายสฤษดิ์เสนาของไทยแล้วเชื่อว่าน่าจะมีทหารเขมรด้วยใกล้ค่ำเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด จำนวนสามลำ บินมาวนเวียนเหนือพิกัดก่อนวิทยุแจ้งและทิ้งระเบิดทันที พลันเสียงปืนต่อต้านอากาศยาน ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นที่ตั้งทหารเวียดนามเหนือหนึ่งหน่วยกองพันก็ดังขึ้นอย่างดุเดือดปฏิบัติการราว ยี่สิบ นาทีเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด ก็บินหายไปก่อนจะกลับมาใหม่ในรุ่งสางแล้วปฏิบัติการทิ้งระเบิดรอบสองก็กึกก้องทั่วทั้งป่าเครื่องบิน ที ยี่สิบแปด บินปักดำดิ่งและทิ้งระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มลงมาก่อนเชิดหัวบินหนีไปแล้ววนกลับมาใหม่เวียนไปเช่นนี้ราว ยี่สิบ นาทีสร้างความตื่นตาตื่นใจแก่ทีมทหารไทยลาวจนสิ้นสุดภารกิจทหารลาวนายหนึ่งเล่าว่าที่บ้านซอกแห่งนี้มีทหารเวียดมินไม่ต่ำกว่าสองกองพันและตนเองก็เคยถูกยิงจนแก้มทะลุมาแล้วแต่เขาแกล้งทำเป็นตาย และว่าส่วนฝ่ายข้าศึกนั้นพอข้างหน้าถูกยิงล้มลงพวกข้างหลังก็วิ่งเข้ามาสมทบอย่างบ้าคลั่งพวก จี ไอ อเมริกันยังคงเอาคืน ในวันเวลาเดิมต่อมาเมื่อที ยี่สิบแปด สามลำบินวนมาถล่มซ้ำและทหารเวียดมินก็ยิงกลับด้วยปตออย่างกล้าหาญดูเหมือนพวกเขาจะยิงนำก่อนด้วยซ้ำกระนั้น ที ยี่สิบแปด ก็โฉบมาใกล้และทิ้งระเบิดทันทีตลอด ยี่สิบ นาทีเต็มของการปฏิบัติการก่อนที่มันจะเชิดหัวบินหายไป แต่ตามมาถล่มซ้ำอีกครั้งใน สี่ ชั่วโมงถัดไปปฏิบัติการฝูงนกยูงกลุ่มนี้ยังวนเวียนไม่สิ้นสุดจนพวกแบมบูเริ่มชินชาแต่แล้วก่อนค่ำของวันที่ห้านั้นพวกข้าศึกที่อยู่ตรงข้ามก็ยิงปืนกลข้ามฝั่งแม่น้ำมาพวกข้าศึกคงรู้พิกัดเราแล้วสินะอย่างไรก็ตามผลจากการสำรวจทางอากาศพบว่าข้าศึกเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองร้อยนายโรงเรือนที่พักและอาวุธเสียหายหนักส่วนที่เหลือกำลังพลสามกองร้อย กำลังเคลื่อนย้ายไปยังบ้านซอกและข้าศึกอีกราวหนึ่งกองพลที่กำลังซ่องสุมบริเวณชายแดนลาวเขมรตรงแขวงอัตตปือพฤหัสบดีที่หกกรกฎาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา บกทีที่มีคำสั่งให้พวกแบมบูถอนตัวก็ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับทีมที่ปากเซ ด้วยเจ้าเครื่องพอร์เตอร์เพื่อเตรียมพักผ่อนและเตรียมการในภารกิจใหม่ที่มิสเตอร์ทิมสรุปว่าเฝ้าตรวจซุ่มโจมตีพิกัด เอ็กซ์ สี่ เจ็ดเจ็ดห้ สาม สาม ศูนย์ ซึ่งต้องใช้เวลาปฏิบัติการ สามสิบ วัน ในการลาดตระเวนมรณะที่เป็นระยะพื้นที่ สิบแปด กิโลเมตร โดยเพิ่มการนำระเบิดเคลโมไปด้วย ที่ทำให้รู้ว่าภารกิจครั้งนี้มีข้าศึกหนาแน่น